ครับก็มามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น OPPO A ห้า S ครับ ติดเครื่อง เครื่องนี้จะ ติดล็อก รายเดือนนะครับ เหมือนติดค้างค่าชำระ เดี๋ยวเรามาทำการ ปลดล็อกรายเดือนไอ้เจ้าตัว A ห้า S นี่นี่เลยครับ ไอ้ตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่ฝาหลังนะครับ ผมประกอบเพิ่งเสร็จ ก็มาดูที่โปรแกรมนะครับ ตัวนี้ ก็โปรแกรมเดิมนะครับ Unlock Tool ไอตัวนี้จะปลดง่ายค่อนข้างง่ายมากนะครับ คนที่เริ่มต้นทำนี่ทำง่ายๆเลยครับ ก็กด Boot Device ครับ ปิดเครื่องให้สนิทก่อนนะครับ ใครที่อยาก ลองทำหรือมีเครื่องติดรายเดือนมาครับ อยากจะปลด ปลดได้นะครับ ปลดออนไลน์ได้เลยครับ ไม่ต้องส่งเครื่องมาครับ กด Boot Device เสร็จแล้วก็กดบวกลบเสียบสายได้เลยครับตัวนี้ โปรแกรมวิ่งแล้วปล่อยมือครับ เดี๋ยวปล่อยให้โปรแกรมวิ่งไป อ่าโอเค โปรแกรมเจอแล้วก็ เลือกไฟล์ ปลดรายเดือนได้เลยครับตรงนี้ Oppo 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 A ห้า S ตรงนี้นะครับ เลือกไฟล์เสร็จแล้วครับ ก็กด แฟลชได้เลยครับ ไอ้ตรงนี้ก็รอจนเสร็จสิ้นครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตรงที่ แฟลชเสร็จแล้วกันครับ ไอ้ตรงนี้ค่อนข้างนานนิดนึงครับ ประมาณ ห้าถึงหก นาทีได้ครับ เดี๋ยวขอตัดไปตรงนั้นแล้วกันครับ เดี๋ยวคลิปไปยาว อ่าครับ ตรงนี้ก็แฟลชเสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าแฟลชเสร็จแล้วก็ทำการกดรีบูตเครื่องเลยนะครับ กดรีบูตแล้วเครื่องของเราจะติดนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงเครื่องของเรา โอเคครับ เครื่องติดมาแล้วครับ ตรงนี้ก็รอสักพักนะครับ อ่ะก็มาดูกันต่อนะครับ เมื่อเครื่องติดแล้วครับ ก็ ก็ทำการ activate เครื่องนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมแปดหนึ่งสามสี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ก็จะเด้งเข้ามาหน้าหน้าหน้าหลักได้ครับ ลองเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ จะได้เข้าใจง่าย ภาษาไทยกดดัน โอเค โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ซิมดูครับว่าจะขึ้นหรือเปล่า ผมจะใส่เป็นซิม True กับ เอ ไอ เอ็น ครับ มาลอง test ซิมกันดูครับว่าจะขึ้นไหม โอเคครับ จะ restart ครับไอตัวนี้ชอบ restart ครับ เวลาใส่ซิมใหม่ โอเคครับ สัญญาณขึ้นนะครับ ขึ้นทั้งสองนะครับ ในตัวนี้ผมปิดเน็ตก่อนนะครับ เพราะว่ามันเหมือนตังผมจะมีอยู่ในซิมนี้ โอเค เดี๋ยวจะลองเปิด Wi-Fi ดูนะครับ ว่ามันจะ มันจะล็อกหรือเปล่า กดเข้าร่วม สัญญาณ Wi-Fi มานะครับ ปกติทุกอย่าง ก็โอเคครับ ตัวนี้ก็ถาวรครับ รีเซ็ตได้ทุกอย่างครับ ดีปกติเลยครับ กล้องเข้าได้ ก็ใครที่สนใจก็ลองทักมาดูครับ ถ้าอยากจะเป็นช่างเรียนรู้ใหม่ หรือใครที่มีเครื่องที่ติดล็อก อยากจะปลดล็อกก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ